Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P1 Car Audio อีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเอาอีกแล้วครับ รถรุ่นนี้ผมเพิ่งไปแฝงตัวนะฮะอยู่ในกลุ่มชมรมใน Facebook บอกได้เลยว่าใน Facebook เนี่ยเป็นรถที่เฉพาะกลุ่มมากๆเลยสำหรับในรถคันนี้ รถคันนี้นะครับที่อยู่ข้างหลังผมคันนี้เนี่ย HYUNDAI ELANTRA นะครับในปี 2013 ถึง 2015 คันนี้ มาติดตั้งจอ Android ที่ P1 Car Audio อีกแล้วสำหรับในวันนี้เนี่ยรถที่มาทำการติดตั้งในวันนี้นะครับ เปลี่ยนตัวเครื่องเล่นเดิมที่เป็นหน้าจอ Navigator นะครับ ให้กลายเป็นหน้าจอ Android จากทาง MICHIGA ในสเปคที่ขายดีที่สุดในตอนนี้อย่างตัว L9 Series L9 Series ตัวเนี้ยสามารถใช้งานนะครับ ทั้งตัว Apple CarPlay Android Auto ที่สำคัญเลยเล่นแอปต่างๆ ได้ วันนี้เนี่ยเพิ่มเติมการเล่นแอปนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับในส่วนของตัวการนำทางอย่างตัว Google Map และการแบ่ง 2 หน้าจอและเหมือนเดิมเลยเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายให้ดูกันแบบสดๆ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าสำหรับในรถคันนี้เนี่ยเล่นแอปต่างๆ เป็นยังไง Apple CarPlay เป็นยังไง การเชื่อมต่อแบบไร้สายเนี่ยมันเชื่อมต่อแบบไหน บอกได้เลยว่าขึ้นรถปุ๊บเชื่อมต่ออัตโนมัติ ไปดูดีกว่าว่าระบบเดิมมีอะไรบ้าง และการเล่นตัวนี้เป็นยังไง ติดตามชมได้เลยครับ สำหรับในตอนนี้นะครับ ตัวรถ HYUNDAI ELANTRA ครับมาอีกแล้วเลยแบบนี้ เราได้ทำการติดตั้งนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ Android ในรุ่นที่สเปคเทพสเปคแรงเลยนะครับ คือ RAM 8 ROM 128 CPU 8 Core MediaTek นะครับ สำหรับตัวนี้มีสเปคที่มีชื่อว่า L9 Series เรียกได้ว่าเป็นสเปคที่ขายดีมากที่สุดในจังหวะนี้เลยก็ว่าได้ครับ แต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นสเปคที่แรงที่สุดนะครับ สำหรับในตัวนี้เนี่ยเป็นจอ Android นะครับที่สามารถเล่นแอปต่างๆ ได้ดู YouTube แบบนี้ Spotify นะครับ Look TV Netflix นะครับ เราทำการลงมาให้แล้ว ลองดูตัว YouTube กันหน่อยละกัน สำหรับในตัวนี้นะครับ เราทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตกันไปแล้วนี่ โอ้โห นี่ติดนิ้วแบบนี้เลย นี่คือความเสถียรของ MediaTek MT 86678 Core นั่นเอง ลองดูกันสักคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปนี้ก็ได้ฮะ control พวงมาลัยนี่ใช้งานได้เหมือนเดิมเพิ่มเสียง ลดเสียง แบบนี้ข้ามโฆษณา
แพ็กเกจทรูพรีเมียร์ลีกซีซั่นพาฤดูกาล 2022 ถึง 2023
เนี่ยลากเลื่อนอย่างนี้ได้
ได้ใช้จุดเด่นของตัวเองครับ เกมรุกเลยครับอเล็กซ์ คาเรโน
นี่คือลื่นมากเลยดูดิ นี่นะครับดูคลิปอื่นๆได้ของฟุตบอลนะครับ หรือว่ายังมีคลิปคอนเสิร์ตนะครับ เลื่อนคลิปแบบนี้ได้เลย ดูคลิปอื่นๆนะครับ หรือว่า search ได้จากตรงนี้เลยนะครับ นี่คือตัว YouTube นั่นเอง เรามาดูในแอปอื่นกันบ้างดีกว่าครับ อย่างการนำทางเราก็ได้ทำการลงมาให้แล้วนะครับ นั่นคือตัว Google Map นี่คือตัว Google Map นะครับสำหรับ Google Map เนี่ยเราสามารถ search ตรงนี้ได้ สมมติเป็น The Mall นะครับ ก็ search The Mall แบบนี้ใกล้ๆอย่างนี้เลย หรือว่าเราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ ไมโครโฟนตรงนี้ลองดูหน่อยแล้วกัน ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ โอ้โห นี่คือวินาทีต่อวินาทีแบบนี้เลยนะครับ เส้นทางแบบนี้เลย โอ้โห เร็วมาก เริ่มนำทางกันไปเลยครับ นี่เลยครับ เป็นแบบนี้เลยครับสำหรับตัว Google Map นะครับ หยุดการนำทางจากตรงนี้ได้ นี่คือข้อมูลในการเดินทางนะครับ ระยะเวลาในการเดินทาง ระยะทางและเวลาที่เราจะเดินทางไปถึง หยุดกันก่อนแบบนี้ได้สำหรับตัวนี้เนี่ยแบ่ง 2 จอได้นะครับ แบ่งครึ่งจอกดสี่เหลี่ยมตรงนี้ นี่คือแอปที่เราเคยเปิดมา โอ้โห เพียบเลยแบบนี้นะฮะ เลื่อนออกนี้ได้ ก็คือการลบแอปที่เคยเปิดค้างไว้นะครับ เป็นการทำให้พื้นที่ตัวแรมเนี่ยมีพื้นที่ที่มากขึ้นนั่นเอง กดค้างแบบนี้ ลากมาไว้แบบนี้นำทางนะครับ พร้อมกับดูคอนเสิร์ตแบบนี้ได้เลย ลื่นปืดเลยนี่แบบนี้ ไม่มีตัดต่อนะครับ ไม่มีเปิดเตรียมหรืออะไรทั้งสิ้น เลื่อนคลิปแบบนี้ได้ด้วย พร้อมนำทางกันไปดีกว่า กินทั้งแรม
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยลาดพร้าว
นี่
87 ซอยจันทราสุขเข้าสู่
ปิดเสียงของตัว Google Assistant อย่างนี้ได้ เปิดเสียงก็ได้นะครับ จะได้มีการบรรยายการนำทาง หยุดการนำทางครับ อยากให้ YouTube เต็มจอกดตรงกลางนะครับ เลื่อนมาอย่างนี้ อยากให้ Google Map เต็มจอเลื่อนไปทางซ้ายอย่างนี้ YouTube เต็มจอกันเลย นี่เป็นการใช้งานนะครับ ตัวแอปในตัวเครื่องจอ Android ตัวนี้นั่นเอง สเปคนี้เนี่ยถือว่าเร็วแรงมาก แล้วก็สำหรับ HYUNDAI ELANTRA เนี่ยใช้เวลาติดตั้งแบบไม่นานเลยนะครับสำหรับในตัวนี้นะครับ เราสามารถใช้งานตัวกล้องมองหลังได้ กล้องมองหลังเดิมของรถนะครับ เราก็ไปกันที่เกียร์ถอยหลังเลยครับ นี่เข้าเกียร์ถอย นี่ครับ นี่คือภาพจากกล้องเดิมนะครับ ลองดูกันใกล้ๆเลย ชัดแจ๋วเหมือนเดิมเลยนะครับ กลับไปที่เกียร์ P จริงๆตัวนี้เนี่ยจะต้องใส่ตัวกล้องบันทึกหน้าด้วยนะครับ แต่ว่าลูกค้าไปติดฟิล์มมาไว้เดี๋ยวไปติดเองได้ ถ้าใครอยากชมการใช้งานตัวกล้องบันทึกหน้านะครับ ทักมาหาเราในไลน์ได้เลยนะครับ สำหรับสิ่งที่ทำให้ตัวจอ Android ตัวนี้นะครับ มีความพิเศษมากกว่าจอ Android ในท้องตลาดเลย นั่นคือการใช้งานตัว Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto นั่นเองนะครับสำหรับตัว Apple CarPlay กันก่อนเลยละกันแบบไร้สายนะครับ เชื่อมต่อผ่าน Bluetooth เป็นชื่อ BT463 เนี่ย นี่อยู่กับ iPhone ผมนะฮะ iPhone SE เครื่องนี้ เราก็ไปดู Bluetooth เลยครับ กดจับคู่นะครับ อนุญาต ตัวเครื่องก็จะเข้าสู่โหมด CarPlay แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะให้เราอนุญาตว่าใช้ CarPlay ไหมนะครับผม ก็อนุญาตไปเลยแบบนี้สิครับ Apple CarPlay เนี่ยคือการส่งข้อมูลนะครับ จากตัวโทรศัพท์ iPhone SE เครื่องนี้ ไปยังตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นการส่งข้อมูลร่วมกันนั่นเอง ข้อมูลเหล่านี้มีอะไรกันบ้าง เราดูแอปกันก่อน โอ้โห ดูก่อนนะฮะ แอปตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยคุ้นเคยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโทรศัพท์ตัวนี้ มีแผนที่อย่าง Apple Map นะครับ Google Map อย่างนี้ ขออนุญาตนะครับ เปลี่ยน wallpaper สักหน่อยละกัน ผมรู้สึกว่ามันดูจี๊ดไปหน่อยนะครับ ตัวนี้ นี่เป็นสีแบบคลาสสิกแบบนี้หน่อยละกัน การโทรศัพท์ก่อนเลยละกันนะครับ รายการโปรด การโทรล่าสุดตัวนี้ รายชื่อตัวนี้นะครับ และการกดเบอร์โทรที่หน้าจอตรงนี้เนี่ย เป็นการอิงข้อมูลมาจากตัวโทรศัพท์ iPhone SE เครื่องเมื่อสักครู่นั่นเอง การฟังเพลงกันบ้างดีกว่าครับ อย่างตัว Apple Music Spotify Joox นะครับ หรือว่า YouTube Music Spotify กันก่อนเลย อันนี้ผมซื้อเป็นพรีเมียมไว้ด้วยนะครับ กดเป็น Play แบบนี้ได้ เพิ่มเสียงได้นะครับ ลดเสียงที่คอนโทรลอะไรได้ เลื่อนเพลง เลื่อนเพลงแบบนี้ เป็นลักษณะนี้เลยครับ คอนโทรลอะไรยังใช้งานได้ กดปุ่มเร่งเพลงค้างเพื่อเร่งเพลงได้ครับสำหรับ Spotify ดูเวลานะฮะ นี่จะเร่งแบบนี้ ไปที่คิวเพลงนะครับ เพื่อดูเพลงต่อๆไปได้ว่าเป็นเพลงอะไรนะครับ สมมติเป็นเพลงนี้ก็ได้ ถ้าชอบเพลงนี้กดหัวใจเลยครับ เพลงนี้จะถูกเพิ่มไปยัง playlist เพลงที่ถูกใจด้วย หยุดเพลงกันก่อน ยังมีแอปอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว YouTube Music ตัวนี้ลื่นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นการทำงานกับตัว CPU ของ iPhone นั่นเอง เพลง Wish ของ Blackbeat อย่างนี้นะครับ ออกมาที่หน้าเมนูเนี่ย เพลงก็ยังอยู่ด้วยเช่นกัน ลองไปนำทางกันหน่อยดีกว่าครับ Google Map ในขณะที่เพลงยังเล่นอยู่ ค้นหานะครับ พิมพ์ได้ หรือสั่งการด้วยเสียงจากการกดไมโครโฟนตรงนี้นะครับ เนี่ยไมโครโฟนอยู่นี่ ลองกดดูอีกครั้งนะครับ เซ็นทรัลพระราม2ผมสั่งว่าเซ็นทรัลพระราม2ไปนะครับ นี่ขึ้นแบบนี้ เพลงยังอยู่ มาที่หน้าเมนูนะครับ ทางซ้ายสุดคือการทำงานรวม หยุดเพลงกันจากตรงนี้ได้ นี่คือเพลงจาก YouTube Music นะครับสำหรับใครใช้ YouTube Premium บอกได้เลยว่าตอบโจทย์แน่นอน นี่คือตัว Google Map นะครับ มีเวลานะครับในการเดินทางนะครับโอ้โห1 ชั่วโมงกว่าๆระยะทางแล้วก็เวลาที่เราจะเดินทางไปถึงนั่นเองครับ นี่คือตัว Google Map ยังมีตัว Apple Map นะครับ สามารถใช้งานได้ด้วยเช่นกัน นี่คือตัว Apple Map นะครับนี่ ซ้ายสุดคือการทำงานรวมนะครับ เพลงจาก Black Bean กดที่หน้าจอแบบนี้ได้ นี่คือตัว Map นะครับ กดแบบนี้ได้เลย เปลี่ยน Wallpaper จากการตั้งค่าตรงนี้ได้ แอปอื่นๆนะครับ Waze ตัวนี้ก็คือตัวแอปการเดินทางนั่นเอง จะมีบอกนะครับว่ามีไฟแดงนะครับ จราจรต่างๆ กล้องจับความเร็วจะอยู่ในแอป Waze หรือ Waze ตัวนี้เลย Zoom นะครับ Webex Meet นะครับ แล้วก็ Microsoft Teams ใช้งานบนตัว Apple CarPlay ได้ เรียกได้ว่า Apple CarPlay เนี่ยเป็นการอัปเกรดทำให้การใช้งานนะครับ ฟังก์ชันที่สำคัญอย่างการฟังเพลงและการนำทางเนี่ยมีความสะดวกสบายมากขึ้น บอกได้นะครับว่าขึ้นรถปุ๊บ เชื่อมต่ออัตโนมัติปั๊บ ไม่ต้องเชื่อมบลูทูธกันทุกๆ ครั้ง สุดยอดเลยแหละครับตัวนี้ ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเกรด Entertainment ในรถยนต์ HYUNDAI ELANTRA ในปี 2013 ถึง 2015 คันนี้ ซึ่งเราทำการติดตั้งนะครับ ตัวหน้าจอ Android ไปตัวนี้เนี่ย L9 Series ตัวนี้เรียกได้ว่าขายดีแล้วก็เป็นสเปคเทพเลยก็ว่าได้ การใช้งานแอปอย่างเงี้ยมันลื่นมากๆนะครับสำหรับตัว CPU MediaTek 8 Core ตัวนี้ ซึ่งสำหรับใครนะครับมีรถ HYUNDAI ELANTRA อยากทำการติดตั้งจอ Android อยากเปลี่ยนลำโพงนะครับอยากใช้หน้าจอจากแบรนด์ต่างๆเนี่ยสามารถโทรมาหาเรานะครับได้ที่เบอร์ 029323485 ครับ 0845244433 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ www.carpromarket.com นั่นเอง หรือว่าเข้าเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ ติดตั้งจอ Android นะครับ และการเล่นสเปคต่างๆของตัวจอ Android ได้ที่ ID Line @PONE นั่นเอง และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบในวิดีโอในชุดนี้เนี่ย การรีวิวจอ Android L9 แบบนี้ รถ HYUNDAI ELANTRA แบบนี้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ได้นะครับ ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P1 Cardio สำหรับในวันนี้เนี่ยผมแมทธิวจาก P1 Cardio ต้องขอตัวลาไปก่อนกับตัวรถ HYUNDAI ELANTRA ติดตั้งหน้าจอจากทาง MICHIGA L9 Series ตัวนี้ ELANTRA จอ Android ต้อง P1 Cardio เท่านั้น แล้วเจอกันในคลิปต่อไปไปดูกันนะครับว่าผมจะรีวิวอะไรกันอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ